ฮือฮากันยกใหญ่ดาราสาวสุดแซ่บเผยแพลนงานแต่งพร้อมบอกธีมงานแต่งสุดว้าวค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยนะคะสำหรับสาววาววาณิชชาที่ช่วงนี้เนี่ยลงภาพเซ็กซี่อวดหุ่นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเธอได้เปิดเผยถึงเรื่องแฟนหนุ่มของเธอนั่นเองค่ะ ซึ่งเธอได้เผยว่าตอนนี้แฟนแฮปปี้กับหุ่นในตอนนี้ของเธอมากๆ เพราะเขาอยากให้เราแข็งแรง ไม่ได้ต้องการให้เราลดน้ำหนัก เขาไม่หวง เวลามีหนุ่มมาคอมเมนต์เขาก็ไม่ว่า เคยเจอไดเรกข้อความส่งรูปแปลกๆมาบ้าง แต่ก็บล็อกแล้วก็ลบไปค่ะ และเร็วๆนี้กำลังใกล้ที่จะเปิดประเทศแล้วก็มีแพลนเนี่ยอาจจะกลับไปบ้านแฟนช่วงปีหน้าช่วงกลางๆปีค่ะ ก็มีแพลนจองตั๋วไว้บ้าง หลังใส่ชุดเจ้าสาวถ่ายรูปลง อินสตาแกรม เนี่ยสื่อค่ะก็ถามว่าแฟนเนี่ยว่ายังไงบ้าง รู้สึกยังไงกับการที่เห็นเราใส่ชุดเจ้าสาว แล้วถ่ายรูปลง อินสตาแกรม ส่วนตัว เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ เขาก็ชอบ เขาบอกว่าเราสวย เราสวยมากๆในสายตาของเขา แล้วเขาก็บอกว่าถ้าถามเรื่องงานแต่งเนี่ยด้านวาวาเผยว่ายังไม่แต่งแน่นอน น่าจะอีกสัก สองถึงสาม ปีเลย ตอนที่ใส่ชุดเจ้าสาวก็คิดว่าตอนงานจริงก็คงจะเป็นธีมปาร์ตี้ แล้วทุกคนก็ใส่บิกินี่กันหมด จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องใส่ชุดใหญ่ๆ คิดว่าจะทำแบบนี้เพราะเป็นตัวเราค่ะ ด้านแฟนหนุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วก็บอกว่าแล้วแต่วาวาเลยว่าจะทำยังไง แล้วก็พอใจที่วาวาเป็นในตอนนี้ค่ะ เขาบอกว่าส่วนแพนเนี่ยอาจมีแพนที่จะไปอยู่ด้วยกันค่ะถึงหกเดือนเลย แล้วก็กลับมาที่นี่เพราะครอบครัวเราก็อยู่ที่นี่ อาจจะสลับไปอยู่ที่นู่นบ้างหรือกลับมาที่นี่บ้างอยู่ที่สถานการณ์อีกที แต่ถ้าให้ไปอยู่ที่นู่นเลยเนี่ยก็โอเค วาวาบอกว่าวาวาไม่ได้ติดอะไรค่ะแต่แฟนเนี่ยดันชอบประเทศไทยและตกหลุมรักประเทศไทยแล้วในตอนนี้เขาชอบอากาศร้อน แต่ความจริงก็อาจจะสลับกันไปมาบ้างคงไม่อยู่ที่ไทยตลอดค่ะ วันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของสาววาวาที่เปิดเผยถึงแผนงานแต่งและธีมสุดว้าวของเธอด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
เหมือนล่าสุดใส่ชุดเจ้าสาวอย่างเงี้ย
แต่ว่าอ่ะและแต่งละเออ
พรีเวดดิ้ง
อ๋อ ยังยังค่ะ น่าจะอีกสักสองสามปีค่ะ
จริงๆพอมันใส่แล้วเห็นภาพตัวเองบ้างยังคะว่าเอ้ย
อืม ก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่าตอนงานจริงคงจัดเป็นธีมแบบ เอ่อ pool party แล้วก็ทุกคนใส่บิกินี่หมด จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องใส่ชุดแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆค่ะจริงจริงๆพอ
อันนี้ อันนี้คิดว่าน่าจะจริงนะคะ ตามสไตล์
หรือว่ามันอึดอัดหรือไงตอนเราใส่แล้ว
เออก็ไม่ได้อึดอัดแต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นตัวตนเราเองก็คงต้องเป็นชิลเป็นแบบว่า
อืม
อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแฟนเราเห็นเรา
ทุกคนอย่าลืมนะคะซิกแพคเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ
<laughs> ต้องลดตั้งแต่ตอนนี้แล้วแล้วแฟนเราเห็นเราใส่ชุดแบบเจ้าสาวอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าไงบ้าง
<laughs> อ๋อเขาเขาก็ชอบค่ะเขาก็ชมตลอดแบบหมายถึงว่าชมทุกๆงานที่เราทำอยู่แล้วว่าแบบเรา สวยในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการให้สัมภาษณ์ของสาววาวาบอกเลยว่าแซ่บจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยตั้งตารอดูธีมงานแต่งสุดว้าวของเธอได้เลยว่าจะเป็นชุดบิกินี่สุดแซ่บอย่างที่สาววาวาบอกหรือเปล่ายังไงเราทีมมาดามเม้าท์ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ